อัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่าค่ะล่าสุดนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับคลิปวิดีโอ Lisa Money Exclusive Performance Video นะคะที่ล่าสุดนี้นะคะก็มียอดวิวทะลุห้าร้อยล้านครั้งบน YouTube เรียบร้อยค่ะโดยตามรายงานค่ะระบุว่าเวลา ห้าทุ่มยี่สิบแปด นาทีนะคะใช้เวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วันหลังจากถูกโพสต์เมื่อเดือนกันยายนของปีที่แล้วค่ะ ว าย จี ค่ะเขาได้ประกาศว่ามิวสิกวิดีโอของน้องลิซ่านะคะประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นที่สุดในบรรดาวิดีโอท่าเต้นของศิลปิน K-pop ซึ่งบันทึกก่อนหน้านี้ค่ะเป็นวิดีโอท่าเต้นของ How You Like That ของสาวๆ BLACKPINK นั่นเองซึ่งทะลุเกณฑ์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันหลังจากที่ปล่อยค่ะเพลง Money นะคะจากอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของน้องลิซ่านะคะอัลบั้มLALISAก็เป็นเพลงฮิปฮอปที่มีความโดดเด่นนะคะในด้านทำนองและก็เนื้อร้องในการแรปค่ะเพลงไต่ขึ้นสู่ชาร์ตเพลงหลักหนึ่งเดือนนะคะหลังจากที่ปล่อยออกมาเท่านั้นซึ่งเพลงเดี่ยวของน้องลิซ่าค่ะยังอยู่ในชาร์ตซิงเกิลหลัก Hot หนึ่งร้อย ของ Billboard และก็ Top หนึ่งร้อย ของ ยู เค Official Chart เป็นเวลาสองและก็แปดสัปดาห์อย่างต่อเนื่องตามลำดับค่ะและล่าสุดนะคะภาพที่จัดทำโดย วาย จี Entertainment นะคะเพื่อเฉลิมฉลองให้กับน้องลิซ่าแสดงให้เห็นโปสเตอร์ของน้องลิซ่าค่ะฉลองห้าร้อยล้านวิวที่มีการเข้าถึงโดยวิดีโอการแสดงพิเศษของเธอค่ะสำหรับเพลง Money เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บน YouTube ค่ะสามารถทะลุหนึ่งร้อยล้าน สองร้อยล้าน สามร้อยล้าน และก็สี่ร้อยล้านและล่าสุดในห้าร้อยล้านนะคะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านใช้เวลาสิบห้าวันนะคะแล้วก็สองร้อยล้านใช้เวลาสามสิบแปดวันสามร้อยล้านค่ะใช้เวลาสิบหกวันแล้วก็สี่ร้อยล้านนะคะหนึ่งร้อยแปดวันห้าร้อยล้านค่ะใช้เวลาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันค่ะทำให้ตอนนี้นะคะเพลง Money ของน้องลิซ่าที่ประสบความสำเร็จทะลุห้าร้อยล้านครั้งบน YouTube ค่ะกลายเป็นวิดีโอศิลปินเดี่ยว K-pop นะคะที่เร็วที่สุดวิดีโอการแสดงเต้นที่เร็วที่สุดค่ะและก็เป็นวิดีโออันดับที่ห้าของวิดีโอ K-pop ที่เร็วที่สุดในวิดีโออันดับที่สองโดยศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ทำได้หนึ่งในสองวิดีโอฝึกเต้นเท่านั้นค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะซึ่งห้าร้อยล้านวิวนะคะก็เป็นช่วงที่น้องลิซ่าเนี่ยเดินทางไปที่กรุงโรมนั่นเองค่ะเรียกว่าปังจริงอะไรจริงนะคะแถมตอนนี้ค่ะแท็กต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะคะล้านแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบอกเลยค่ะว่าแฟนๆนะคะไม่ต้องหลับต้องนอนค่ะรอติดตามโมเมนต์ของน้องลิซ่ากันทั้งคืนถ้าหากว่ามีคลิปเป็นวิดีโอสั้นๆเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะแอดมินจะนำมาลงให้ได้รับชมกันอย่างด่วนเลยนะคะ